Here's a video script in Thai, approximately 1,100 words for your YouTube video title. อิสราเอลโจมตี 70 ฐานทัพเผยความลับ F-14A และ AWACS ที่ต้องเร่งต้านอิสราเอล ขีดขีดขีด เสียงดนตรีตื่นเต้นขึ้น ผู้บรรยาย สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวใหญ่ที่เขย่าทั้งตะวันออกกลางและโลกทั้งใบ เมื่อล่าสุดอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตี 70 ฐานทัพของศัตรูจนต้องเผยไพ่ลับ อย่างเครื่องบิน F-14A และ AWACS ที่ต้องเร่งเข้าต้านทัพอิสราเอล แต่สิ่งนี้หมายถึงอะไร วันนี้เราจะเล่าทุกมุมของเรื่องนี้แบบเจาะลึก ห้ามพลาดนะครับ เสียงเอฟเฟกต์สตาร์ทเครื่องบิน ผู้บรรยาย ย้อนกลับไปไม่นานมานี้สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางลุกเป็นไฟอีกครั้ง หลังอิสราเอลตัดสินใจโจมตี 70 ฐานทัพสำคัญของศัตรูอย่างสายฟ้าแลบ นี่คือปฏิบัติการที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค เพราะอิสราเอลเลือกโจมตีทั้งคลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการและระบบป้องกันภัยของศัตรูจนต้องดึงไพ่ลับสุดคลาสสิกขึ้นมาใช้ และไพ่ลับนั้นคือ F-14A Tomcat และ AWACS หรือเครื่องบินแจ้งเตือนและควบคุมทางอากาศ เสียงเอฟเฟกต์เสียงเจ็ต ผู้บรรยาย หลายคนอาจสงสัยว่า F-14A นี่คือเครื่องบินเก่าตอกรุ่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่จริงๆ แล้วในตะวันออกกลางยังมีชาติหนึ่งที่เก็บรักษาและอัปเกรด F-14A จนถึงปัจจุบันแม้จะเก่ากว่า F-35 หรือ F-22 แต่ F-14A มีศักยภาพและข้อได้เปรียบเป็นของตัวเอง ผู้บรรยาย F-14A เป็นสุดยอดนักล่าทางอากาศของสหรัฐอเมริกาในอดีต ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 2.3 มัคบรรทุกอาวุธอากาศอากาศได้หลากหลายทั้ง AIM-54 ฟีนิกซ์จรวดอากาศอากาศพิสัยไกล และ AIM-9 ไซวินเดอร์ และ AIM-7 สปาโรจึงไม่น่าแปลกใจที่ผู้ครอบครอง F-14A ในตะวันออกกลางจะเลือกใช้เครื่องบินชนิดนี้เป็นด่านแรกในการต้านทัพอิสราเอล ผู้บรรยาย นอกจากนี้ AWACS ก็เป็นอาวุธลับอีกชิ้นเพราะ AWACS เป็นหัวใจขององค์การควบคุมสนามรบทางอากาศ มีเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์ทรงพลัง สามารถติดตามและควบคุมอากาศยานหลายร้อยลำในพื้นที่เดียวกันได้ เป็นทั้ง ตา และ หู ของกองทัพ เสียงเอฟเฟกต์เรดาร์ ผู้บรรยาย ทั้ง F-14A และ AWACS ถูกเร่งส่งขึ้นฟ้าเพื่อต้านอิสราเอล หลังอิสราเอลเลือกโจมตี 70 ฐานทัพสำคัญด้วยอาวุธโจมตีทั้งขีปนาวุธจรวดและอากาศยานไร้คนขับผลลัพธ์คือสนามบินคลังอาวุธ ศูนย์ควบคุมและเรดาร์ของศัตรูเสียหายหนัก แต่ศัตรูเองก็ต้องเลือกงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาต่อกร ผู้บรรยาย ผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะว่าปฏิบัติการโจมตีทั้ง 70 ฐานทัพของอิสราเอลไม่ใช่การโจมตีแบบไร้ทิศทางแต่เป็นการโจมตีแบบชี้เป้า เน้นทำลายหัวใจของศัตรูตั้งแต่คลังอาวุธใต้ดินศูนย์บัญชาการจนถึงฐานทัพอากาศที่เป็นจุดแข็ง ผลลัพธ์คือศัตรูต้องเลือกกว่าจะถอยหรืองัดไพ่ลับขึ้นมาสู้จึงเป็นที่มาของ F-14A และ AWACS ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าเป็นไพ่ตายของศัตรู ผู้บรรยาย F-14A แม้จะเป็นตำนานแต่ต้องยอมรับว่าอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์และระบบอาวุธใหม่ๆจนมีศักยภาพสูงใกล้เคียงเจ็ตรุ่นใหม่ๆ จึงกลายเป็นผู้ล่าทางอากาศที่ต้องจับตา ขณะที่ AWACS มีบทบาทเป็นผู้ควบคุมสนามรบทำหน้าที่แจ้งตำแหน่งตรวจจับอากาศยานศัตรูและควบคุมทิศทางของเครื่องบินรบให้เป็นไปตามกลยุทธ์ ผู้บรรยาย ผู้เชี่ยวชาญทางทหารชี้ว่าการส่ง F-14A และ AWACS ขึ้นมาปฏิบัติการครั้งนี้แสดงถึงความตึงเครียดและจริงจังของทั้งสองฝ่าย แม้ F-14A เป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่เมื่อจับคู่กับ AWACS ก็ช่วยยกระดับศักยภาพของกองทัพตนเองได้อย่างมหาศาล ผู้บรรยาย และเมื่ออิสราเอลเลือกโจมตีถึง 70 เป้าหมายในคราวเดียวก็ต้องอาศัยทั้งการข่าวกรองและอาวุธที่มีความแม่นยำสูง จึงต้องใช้ทั้งจรวดชนิดโจมตีลึก และอากาศยานไร้คนขับแบบล่องหนเพื่อเข้าถึงหัวใจของศัตรูโดยตรง แต่ต้องยอมรับว่าฝั่งศัตรูเองก็ไม่นิ่งเฉยตัดสินใจใช้ F-14A ป้องกันพื้นที่ทางอากาศ และใช้ AWACS เป็นตาและหูให้กับการสู้รบ ผู้บรรยาย ผู้ชมอาจถามว่าผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอย่างไร ข้อมูลล่าสุดชี้ว่าหลังอิสราเอลโจมตีไปศัตรูเสียหายหนักทั้งคลังอาวุธและศูนย์บัญชาการ แต่ F-14A และ AWACS ก็ช่วยป้องกันจุดสำคัญไว้ได้จำนวนหนึ่ง แม้จะเสียหายแต่ศัตรูยังไม่ยอมแพ้จึงต้องจับตาดูว่าการสู้รบในตะวันออกกลางจะเป็นอย่างไรต่อไป ผู้บรรยาย ผู้เชี่ยวชาญทางทหารให้ข้อมูลว่า ปฏิบัติการโจมตี 70 ฐานทัพครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นขององค์การปะทะรอบใหม่ แม้ F-14A และ AWACS จะแสดงให้เห็นศักยภาพของตนแต่คำถามคือ นานเท่าใดที่ทั้งสองจะต้านทานศักยภาพของอิสราเอลไหว เพราะอิสราเอลเองมีทั้ง F-35 ที่ล่องหนและ F-16 รุ่นอัปเกรดใหม่ๆ รวมถึงโดรนและอาวุธโจมตีที่ล้ำสมัย ผู้บรรยาย ผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะว่ายุคของ F-14A แม้จะเป็นตำนานแต่เป็นตำนานที่ต้องอยู่ท่ามกลางสนามรบของศตวรรษใหม่ สงครามสมัยใหม่ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยี ข่าวกรองและอาวุธที่ผสานกันได้อย่างไร้รอยต่อ ผู้บรรยาย AWACS จึงเป็นหัวใจของศัตรูแต่หาก AWACS ถูกโจมตีเสียหายศักยภาพของ F-14A ก็จะลดลงทันทีนี่เป็นจุดอ่อนที่อิสราเอลรู้ดี และผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดการณ์ว่า ในอนาคตอิสราเอลอาจเลือกโจมตี AWACS ก่อนเพื่อปิดตาและหูของศัตรูทั้งระบบ ผู้บรรยาย สรุปแล้วปฏิบัติการโจมตี 70 ฐานทัพของอิสราเอลไม่เพียงตัดแขนตัดขาศัตรูแต่ยังกดดันให้ต้องใช้ทั้ง F-14A และ AWACS จนกลายเป็นไพ่ตายที่ต้องงัดออกมาใช้แต่คำถามใหญ่คือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศึกใหญ่หรือไม่ และทั้งสองฝ่ายจะเลือกทุ่มสรรพกำลังมากเพียงใด เราจะต้องติดตามข่าวสารและพัฒนาการของสถานการณ์ต่อไป ผู้บรรยาย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ เสียง